เอาละครับมาถึงสกู๊ปต่อไปนะครับเอ่อเช่นเคยนะครับว่าทุกๆวันพุธเนี่ยเราจะให้น้ำหนักมากที่สุดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของวงการภาพยนตร์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตอนนี้ไปอัปเดตกันหน่อยนะครับว่าในโลกนี้สำหรับสัปดาห์นี้ในวงการภาพยนตร์มีอะไรเคลื่อนไหวบ้างเชิญครับ
งานประกาศผลรางวัลออสการ์ผ่านพ้นไปเพียงอาทิตย์กว่าๆเท่านั้น แต่ตัวเก่งนักแสดงนำชายของปีหน้าก็มีออกมาให้แฟนๆได้ฮือฮากันแล้วค่ะ โดยคาดการณ์กันว่าในงานประกาศผลรางวัลด้านภาพยนตร์ในปีหน้าจากเวทีต่างๆ จะเป็นการขับเคี่ยวกันอย่างสุดมันของสองนักแสดงหนุ่มยอดฝีมือแห่งวงการฮอลลีวูดอย่างลีโอนาร์โด ดิคาปริโอ พระเอกหนุ่มผู้อาภัพโดนออสการ์เมินมาถึง ห้า ครั้ง ไม่ว่าเขาจะคว้ารางวัลมาเป็นกอบเป็นกำจากเวทีต่างๆมามากแค่ไหนก็มีอันต้องมาตกม้าตายที่เวทีออสการ์ทุกที และในปีนี้อาจเป็นโอกาสทองครั้งสำคัญในการก้าวขึ้นรับรางวัลออสการ์ครั้งแรกของเขาก็เป็นได้ค่ะ เพราะเขาได้ตกปากรับคำแสดงภาพยนตร์ The Crowded Room ภาพยนตร์ที่ดัดแปลงมาจากหนังสือ The Mind of Billy Milligan ที่บอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงของชายหนุ่มผู้มีนามว่าบิลลี่ มัลลิแกนที่ป่วยเป็นโรคหลายบุคลิก ซึ่งถือว่าเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งค่ะ และเขาได้ก่อคดีสะเทือนขวัญผู้ชมด้วยการปล้นทรัพย์และข่มขืนผู้หญิง ซึ่งตัวของบิลลี่นั้นเป็นคนที่มี ยี่สิบสี่ บุคลิกที่แตกต่างกัน และเขาเป็นคนแรกที่ใช้เหตุผลว่าเป็นคนวิกลจริตในการขึ้นศาลหลังถูกจับกุม และเป็นคนแรกที่รอดพ้นการเข้าไปนอนในคุก ด้วยการเอาอาการป่วยด้วยโรคชนิดนี้ขึ้นมาเป็นข้อแก้ต่างค่ะ งานนี้เรียกว่าท้าทายความสามารถของหนุ่มลีโอแบบสุดๆค่ะ เพราะเขาต้องแสดงเป็นคนที่มีบุคลิกแตกต่างกันมากถึง ยี่สิบสี่ แบบ โดยพระเอกหนุ่มของเราอยากรับแสดงบทนี้มาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ด้วยเหตุผลหลายประการทำให้โครงการสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างสักทีจนโอกาสมาประจวบเหมาะในปี สองพันสิบห้า นี้ค่ะทำให้เขาไม่ลังเลใจที่จะก้าวเข้ามารับแสดงบทนี้เลยค่ะ แต่คู่ต่อสู้ของหนุ่มลีโอในปี สองพันสิบห้า เนี้ยบอกเลยว่าดีกรีความเจ๋งไม่ธรรมดาเลยนะจ๊ะ เพราะเขาคนนี้ก็คือเอ็ดดี้ เรดแมนผู้ครอบครองตุ๊กตาออสการ์คนล่าสุดจากภาพยนตร์ The Theory of Everything นั่นเองค่ะ และโอกาสที่เขาก้าวเข้ามาเป็นหนึ่งในผู้ท้าชิงสายแข็งก็เปิดโอกาสไม่ใช่น้อย จากภาพยนตร์ The Danish Girl ที่กำกับการแสดงโดยผู้กำกับระดับ World Class อย่างทอม ฮูเปอร์ที่ทั้งคู่เคยร่วมงานกันมาแล้วจากภาพยนตร์เพลงดราม่าสุดยิ่งใหญ่ Les Misérables ที่กวาดรางวัลและเสียงชื่นชมจากการวิจารณ์มาทั่วโลกแล้วค่ะ และครั้งนี้เอ็ดดี้ก็ขอพลิกบทบาทการแสดงครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา ด้วยการรับบทเป็นไอนาเวกเนอร์ ชายหนุ่มชาวเดนมาร์กที่เป็นผู้ชายคนแรกๆของโลกที่ผ่าตัดแปลงเพศเป็นผู้หญิง และเชื่อหรือไม่คะว่านับตั้งแต่ที่เขาได้ตกลงรับแสดงบทนี้ ตัวของเอ็ดดี้ก็ได้เริ่มเรียนการแสดงการฝึกท่าทางการแสดงออกต่างๆของผู้หญิงมาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่าทุ่มเทกันสุดๆค่ะ ในปี ส องพันสิบห้า วงการภาพยนตร์น่าจะเป็นปีที่ขับเคี่ยวกันสนุกอีกปีหนึ่งนะคะ ก็ต้องมาวัดกันว่าออสการ์จะมอบตุ๊กตาทองตัวแรกให้กับพระเอกหนุ่มลีโอนาร์โดหรือไม่ หรือว่าจะเทคะแนนความนิยมให้กับหนุ่มเอ็ดดี้เรดแมนอีกครั้ง และนักแสดงมากฝีมือคนอื่นๆ ก็เตรียมปล่อยผลงานคุณภาพออกมาให้ได้ชมกันในปีนี้ ก็ประมาทฝีมือไม่ได้เช่นกันค่ะ แค่ต้นปียังลุ้นกันสนุกขนาดนี้ เชื่อเลยว่าปลายปีนี้มันจนบรรยายไม่ถูกเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม
น่าสนใจทีเดียวนะครับ เพราะว่าการขับเคี่ยวนั้นยิ่งแข่งขันกันมากเท่าไหร่นะฮะผลดียิ่งตกอยู่กับคุณผู้ชมมากเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราก็จะมีโอกาสได้เห็นภาพยนตร์ที่มีบทที่ยอดเยี่ยมขึ้นเรื่อยๆ production ที่เจ๋งขึ้นเรื่อยๆ นักแสดงที่แสดงเก่งขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวแวะพักกันสักครู่นะฮะช่วงหน้าเราจะกลับมาว่ากันด้วยเรื่องของภาพยนตร์ที่เขาว่ากันว่าเราต้องปีนบันไดดู นั่นก็คือภาพยนตร์อินดี้นั่นเองนะครับสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ